เปิดตัวมานะครับ เราก็อยู่ ในที่อัดคลิปแล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรายิงเยเยเฮ้ยไม่ใช่ดิ เดี๋ยวเรายิงเลเซอร์ก่อน เป็นไง ดีไหม อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะ เพราะว่าผมไม่ได้ปิดประตูก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า เป็นคนลาวมาพากย์ไทย โอ้โห เราพังเป็นล้านคนเลยเหรอ โอ้ พันพันล้านนะ billion ด้วย แล้วเราก็ใช้ อุกกาบาต อ่า เป็นไงฮะ นี่นี่นี่คือที่ข้างหลังนะคะ ก็มืดมืดดีนะ มาต่อที่ดาวใหม่นะคะ เป็น ก็ไม่เชิงนะว่าดาวอะไรนะ ก็ผมก็ไม่รู้ไง เออ แต่เราเอาดาวหางใส่เลยกัน อ่ะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ อะไรวะ คือดาวหาง นี่คือเสียงของดาวหาง นี่คือเสียงของดาวหางใช่ปะ อืม แปลกดี อันนี้เป็นเสียงที่สำหรับผมเลยฮะจำได้ไหม เสียงอะไรวะตุ้มๆอยู่อะ อ่าอัดเข้าไปครับ อัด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  ผมจะอัดให้จอขาวไปเลยนะ มาดูว่าจะเป็นไง อ่ะแล้วเราก็ ใส่ดาวหางไป โอ๊ย ทำไมผมถึงร้องแรงนะครับ เสียงมันแรงมันเสียงรบกวนนะครับ มันเสียงรบกวนจากเกมนะครับ ผมก็เลยพูดแรง เฮ้ย เป็นลูกกระตาแบบ เป็นลูกกระตาแบบ เดี๋ยวนะ ทำไมมันเป็นรูโบเนี่ย มัน <laughs> มันเป็นรูโบเข้าไปเลย กล้องเห็นไหม เห็นไหม น่าจะเห็นอยู่นะ เดี๋ยว ยู เอฟ โอ สไลด์หายไป ยิง แบบนี้แหละ มันก็ยิง นี่แหละตัว เดี๋ยวเดี๋ยวนี่แหละตัวโหดของผมแบบโหดมากด้วย ไม่ใช่โปรดนะ ตัวโหด เนี่ยแหลกเลยอ้า เป็นไง เป็นไง โอ้เมื่อย หายเกลี้ยง หายเกลี้ยงนะ บอกเลย หายเกลี้ยง